ไปไปไปด้วยกันไปด้วยกัน
น้องมีนยังไม่ได้ขึ้นรถนะ
โอเค
go go
คุณดูรถเรามันตลกอะ
เพราะมันยาว
และคนโคตรเยอะเลยอะ
มันมองไม่เห็น
ถอยถอย
ต้องถอย
คุณต้องไปอันอ๋อ
อ่านี่เพราะว่ามีพวกเรานะคุณเลยไม่ร่วง
คุณอย่าวางนะข้างหลังตายห่าหมดเลยนะ
อู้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 โอ้ย
เฮ้ยได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยหัวใจจะวาย
แพ้ภูเขาละเอา
เอาไปได้เหรอ
เฮ้ย
เอาเอา
เอาเอา
เออเออเอาอีก
อีกนิดนึง
สะบัดสะบัดจอนิดนึงสะบัดจอนิดนึง
เออเออ
เออเออนั่นแหละ นั่นแหละ
ค่อยๆค่อย
มึงกูมองไกลๆคุณเบกกี้ตลกมากเลย
มองใกล้ๆก็ตลก
ก็จริง
คุณพี่สาวเขามา carry
พี่สาวใจดี พี่สาวใจดี แล้วเขาไม่ carry กบเหรอ
นั่นดิ
เขากลัวแบบไปเบียดเขาอะเขาเลยมา carry
ว่า
เหี้ยไอเด็กเหี้ย
เฮ้ย ไอสารชั่ว